สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ ผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมช่างปุ๋ยนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาดู โช้คหน้าให้ เอฟ ซี นะครับ เนื่องจากเวลาเบรกหรือ ขึ้นลง สะพานหรือลงลูกระนาดนะครับ มีเสียงดังโยกเหมือนล้อหรือโช้คจะหลุดนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลย ก็มา ถอดออกมาวิเคราะห์กันดูนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเล่าที่มาของคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้ก็ อะไหล่เป็นชิ้นๆ แล้วก็มาประกอบนะครับ เอฟ ซี ก็ประกอบเองนะครับ แล้วก็ส่งเครื่องมาให้ผมทำนะครับ ก็เลยเอาโช้คมาให้เช็คดูนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไร โช้คนี่ก็ไปประกอบมาใหม่นะครับ โช้คเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรมาใหม่ น้ำมันก็รั่วนะครับ นี่นะครับ ดูโยกนะครับ โยกได้เลยนะครับ มีสปริงที่รัดซีลหลุดออกมาแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามา แกะ ดูนะครับ โยกนะครับ นี่โยก โยกแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร อะไหล่ไม่ครบ หรืออะไหล่ไม่ตรงรุ่น หรืออะไหล่หาย ก็ต้องวิเคราะห์กันอีกทีนะครับ คิดวิเคราะห์ในการแก้ไขนะครับ รถเก่าๆนะครับ ยิ่งอะไหล่แยกมาเป็นชิ้นๆนี่ ต้องมีประสบการณ์นะครับ ไม่งั้นจะทำไม่ได้นะครับ แล้วช่างที่ประกอบมานี่ก็ไม่รู้ประกอบมายังไงนะครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ หรือว่าเกิดจากการสึกหรอนะครับ นี่น่าจะต้องแกะน็อตน็อตด้านล่างตรงนี้ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ แกะน็อตตรงนี้ออกก่อน แล้วใช้ค้อนเคาะนะครับ นี่นะครับ ใช้ค้อนเคาะ เสร็จแล้วก็ใช้ด้ามขันนะครับ มาต่อเอาแกนล้อมาขัดนะครับ เพื่อที่จะคลายมันก่อนนะครับ เพราะว่าโช้คบางรุ่นนะครับ จะไม่มีน็อตด้านล่างนะครับ ของพวก เจ เอ็กซ์ นะครับ จะไม่มีรุ่นแรกๆ แต่รุ่นหลังๆมาก็จะมีนะครับ นี่โอเค เมื่อเราเอาน็อตออกแล้วเราก็สามารถแยกแกนออกจากกระบอกได้แล้วนะครับ นี่นะครับ มีน้ำมันอยู่เลยนะครับ น้ำมันยังใหม่อยู่ เพราะว่าเพิ่งซ่อมมาไม่นานนะครับ ก็ลอง ส่องมองดูหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ก็ แกนตรงนี้ก็ไม่น่าเกี่ยวกับการโยกนะครับ ตรงนี้ผมว่า น่าจะอยู่ที่กระบอกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองแกะซีลออกมาดูนะครับ แกะมาดูว่าจะเจออะไรไหมนี่ซีลก็ยังใหม่อยู่นะครับ นี่ซีลยังใหม่อยู่เลย แต่แกนเนี่ยนี่ นะครับ เวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ทำไมมันหลวม โอ้โห มันหลวมขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย เนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าทำไมมันถึงหลวมขนาดนี้ แล้ว ช่างที่เขาประกอบเขาไม่รู้เลยเหรอว่ามันหลวมแบบนี้ถึงได้ประกอบมาหรือเขาไม่คิดวิเคราะห์นะครับ ว่ามันหลวมจะใช้ได้ไม่ได้ไม่รู้ก็ประกอบอย่างเดียวนะครับ มันก็มีหลายสาเหตุนะครับ ก็เดาใจยากนะครับ เดี๋ยวลองเอา เวอร์เนียมาวัดดูนะครับ นี่วัดดู ด้านในนะครับ รูในว่าของกระบอกโช้คว่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะนำมาเทียบ กับแกนโช้คนะครับ ไม่รู้ว่าแกนตรงรุ่นหรือเปล่าหรือว่าอะไรไม่ครบนะครับ ตรงจุดนี้เราต้องมาวิเคราะห์กันนะครับ นี่ หลวมกันไม่ต่ำกว่าข้างละสองมิลเลยนะครับ หลวมแบบนี้นะครับ ใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ยังไงน้ำมันก็รั่วนะครับ เพราะว่ามันมีช่องว่างที่จริงแล้วแกนกับกระบอกมันต้องฟิตกันพอดีแล้วสามารถนี่รอยสึกก็ไม่มีนะครับ ดูจากร่องรอยยังกลมอยู่ไม่สึกนะครับ ถ้าสึกมันจะเป็นวงรีนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวลอง เอาอีกข้างหนึ่งนี่นะครับ มาดูนะครับว่าจะ เป็นเหมือนกันไหมนะครับ เพราะว่าลักษณะมันก็โยกเหมือนกันนะครับ เผื่อจะมีอะไรอะไรที่มันแตกต่างบ้าง ถ้าหายก็ไม่น่าจะหายทั้งสองข้างนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันเหมือนกับอีกข้างหนึ่งนะครับ เคาะก่อนนะครับ ใช้ค้อนแล้วก็ใช้ ด้ามขันนะครับ ขันเอาแกนล้อมาขัดนะครับ ที่รู ยึด ล้อนะครับ แค่นี้ก็ออกแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เคาะนะครับน็อตไม่คลายตัวมันจะออกยากและชอบหมุนตามนะครับ ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้ประจำนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปใช้ดูนะครับ เพราะมีบางท่านถามมาว่าน็อตด้านล่างแกะไม่ออกนะครับ นี่นะครับ ก็เอาออกมาแล้วนะครับ ก็ไม่เห็นมีอะไร เพิ่มเติมจากอีกข้างหนึ่งเท่าไหร่เลยนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกันเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นเพราะว่าใส่แกนไม่ตรงรุ่นนะครับ ตรงนี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโช้ค เจ เอ็กซ์ ซี จี นั้นมันมีหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวลองแกะซีลออกดูก่อนนะครับ แล้วก็เอาเหล็กงัดยางนะครับ มางัดซีลออกมาดู เสร็จแล้วก็นำแกนมาสวมวัดดู โอ้โห ห่างเหมือนกัน ทั้งสองข้างเหมือนกันไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าประกอบมายังไงนะครับ เราก็ไม่รู้ด้วยกับช่างที่ประกอบนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่รู้หรือไม่มีประสบการณ์ก็เลยประกอบไปอย่างนั้นนะครับ ถ้าจริงๆแล้วมันต้องฟิต พอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างอีกอันนึงมาให้ดูนะครับ นี่ครับก็เป็นโช้ค ของอีกคันหนึ่งนะครับเป็น เจ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ที่ ใช้ไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับลูกค้าก็ ทิ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับนี่นะครับมันไม่มีรูน็อตเหมือน กระบอกแบบนี้นะครับเดี๋ยวเอากระบอกข้างเดียวกันมาให้ดูนะครับ นี่ตัวนี้มันจะมีรูขันนะครับแต่อันเนี้ย มันไม่มีรูขันนะครับมันใช้วิธีนะครับแกะกิ๊บออกนะครับแล้วก็ดึงแกนโช้คออกมาเลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองโยกดูนะครับมันจะ แน่นกว่านะครับแต่อันนี้ก็รั่วแล้วนะครับมันจะแน่นกว่านะครับ นี่นะครับก็ ใช้ ครีมนะครับใช้ครีมก็ได้ หรือมีเหล็กอะไรก็ได้นะครับนี่นะครับเอาออก ปุ๊บนะครับเนี่ยดึงกิ๊บออกมาแล้วนะครับแล้วก็ กระชากนะครับ เพราะตัวนี้มัน นั่น เดี๋ยวเอาแกนล้อมาใส่ ใส่แล้วก็เคาะนะครับ อ่าเห็นไหมครับออกแล้วนะครับแค่นี้ก็ หลุดออกแล้วนะครับนี่ น้ำมัน กระเด็นกระดอนเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ หลุดออกแล้วนะครับที่ ปลายแกนนะครับมันจะมีบูทด้วยเห็นไหมครับนี่จะมีบูทด้วยนี่แล้วอันเนี้ยมันก็ไม่มีบูทแล้ว พูดง่ายๆว่าใส่อยู่ในเนี้ย แกนใส่เข้าไปในกระบอกเนี่ยมันต้องแน่นนะครับมันต้องแน่นแล้วไม่โยกนะครับอย่างเนี้ยเนี่ย มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ไม่ไม่โยกมากนะครับแต่อย่างเนี้ย มัน โยกนะครับมันใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไรแปลงมาหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ มันอาจจะมี บูทเหมือนอย่างอันนี้ก็ได้นะครับเนี่ยอาจจะมีบูทเหมือนอย่างเนี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนจะต้องมีบูทอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันอาจจะต้องมีบูทอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ามันใส่เนี่ยอย่างเนี้ยบูทของมันเนี่ยใส่เข้าไปแล้วมันจะแน่นเลยนะครับแสดงว่า แกนตัวนั้นไม่ใช่ของตรงรุ่นหรือว่าไม่มีบูทมาก็เลยทำให้มันหลวมเนี่ยถ้ามีบูทเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บูทตัวนี้ใส่ไปด้วยนะครับผมว่ามันก็จะแน่นเลยนะครับเนี่ยมันก็จะแน่นเลยก็ โอเคนะครับ ก็เป็นแนวทางแก่เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี นะครับว่าเวลาที่เราจะประกอบอะไรสักอย่างนะครับ เราก็ต้อง รู้หลักการทำงานแล้วก็คิดวิเคราะห์ก่อนนะครับ ว่าตรงจุดนั้นจุดนี้เป็นยังไงจะมีระยะฟิตหรือระยะหลวมแค่ไหนนะครับ ก็จะได้ประกอบถูกแล้วจะได้ไม่เสียเวลาหรือเสียเงินในการซ่อมแล้วซ่อมอีกนะครับ เหมือนอย่างแกนตัวนี้นะครับ เจ้าของก็ต้อง ซื้อใหม่มาทั้งชุดเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ลงทุนไปเยอะแล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็โอเคนะครับ